ต้องฆ่า เป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่ง ที่ผมบรรจงถอดความออกมาจากเอกสารบางส่วนของแฟ้ม ซี ไอ เอ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษทั้งดุ้น เอกสารจากแฟ้มดังกล่าวมันคือส่วนหนึ่งที่หลงเหลืออยู่ในตู้เซฟลับสุดยอดณที่ทำการสนามบินล่องแจ้ง ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงของการผันแปรในทางการเมือง ราชอาณาจักรลาวตกเป็นของลาวฝ่ายซ้าย และลาวฝ่ายซ้ายขึ้นอยู่กับเวียดนามเหนือ เรื่องของเรื่องจึงสับสนอลหม่าน พวกที่ขวาจัด ต่างพากันอพยพตัวใครตัวมัน ผมเป็นเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ข่าว Border Control เอกสารทุกชิ้นจึงต้องผ่านผมก่อนที่จะนำไปเก็บไว้ในตู้นิรภัย พอลาวแตก สิ่งเดียวที่ผมรีบกวาดเก็บเข้าถุงทะเล คือเอกสารลับทั้งหมด แล้วกระโดดขึ้นเครื่องบินขนาดเทอร์โบเจ็ต ซี หนึ่งสามศูนย์ ล่องเข้าอุดรเอาตัวรอดเป็นยอดดี กระทั่งหมดที่ทางทำมาหากิน จึงโดดไปลุยยังตะวันออกกลาง จากตะวันออกกลางกลับเข้าสู่เมืองไทย อยู่บ้านได้พักหนึ่งก็เข้าคูเวต แต่สุขภาพจิตไม่ดีพอ จึงกลับบ้านอีก ตั้งใจว่า ขอเลิกเด็ดขาดที่จะพาตัวเองไปสู่โลกซึ่งปราศจากสังคม โลกที่ต้องอยู่ภายใต้แห่งบทบัญญัติของพระอัลเลาะห์ ห้ามเสพสุราเขลานาลี ขืนอยู่นานๆเข้าก็บ้าเท่านั้น อยู่บ้านว่างๆ ขณะที่รักษาสุขภาพจิตให้เป็นปกติ ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยหรือเอกสารเก่าๆขึ้นมาอ่าน เผอิญแรงดลใจในการเขียนมันเกิดขึ้น เกิดขึ้นเพราะการเป็นหนอนหนังสือที่ผมอ่านมันทุกชนิด จึงหันมาจับปากกา และเลงไอ้ที่มันมาจากสมองลงไปบนแผ่นกระดาษ สร้างตัวหนังสือให้เกิดศิลป์ ศิลป์ที่ผนึกไว้ด้วยความจริง และจินตนาการ เพื่อวิชาการกับความเพลิดเพลินต่อท่านผู้อ่าน ขอท่านผู้อ่าน หาความเพลิดเพลินจากสารนิยาย อันมีมูลความจริงเรื่องนี้ได้แล้วครับ ด้วยความนับถืออย่างจริงใจ มนตรีสุริยนต์ ใบหน้าของอาลีโอ ขณะนั้นแลดูประดุจดังอสูรหลาย มีดที่กำอยู่ในมือของเขาคือมีดสั้นโบวี่ขนาดสิบนิ้ว ขาววับและคมกริบ เขาแสยะยิ้มให้กับใบหูข้างหนึ่งในมือซ้ายของเขา ซึ่งเพิ่งถูกตัดออกมาอย่างสดๆหลอนๆเลือดยังหยดติ๋งๆมองดูแล้วน่ากลัวน่าทุเรศยิ่งนัก มันเป็นใบหูของเจ้ามนุษย์หน้าขาวเหลืองซีดเซียว มีอาการแสดงความหวาดกลัวและตัวสั่นต่อผู้ที่ดูราวกับภูตร้ายณเบื้องหน้าของมัน ลักษณะของเจ้าคนเคราะห์หลาย นั่งคุกเข่าอยู่กับผืน แขนทั้งคู่ถูกมัดไพล่หลังด้วยเชือกแน่นหนา ตรงช่วงคอใต้หูด้านซ้าย มีเลือดเกลอะกลังเต็มไปหมด ริมฝีปากของไอ้หน้าเหลืองสั่นละลิก มันคงรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวอย่างแสนสาหัส กลับตรงกันข้ามกับมนุษย์ที่เรียงรายกันอยู่เบื้องหน้า ต่างพอใจสะใจต่อการกระทำของพวกเขา จัดการให้มันพูดอีกทีสิว่าที่ซ่อนของพวกมันอยู่ที่ไหน อาลีโอ เพชฌฆาตสังหารหนุ่มแห่งเลือดสเปน หันไปพูดกับล่ามชาวเวียดนามใต้ที่ยืนอยู่ห่างๆ ด้วยน้ำเสียงอันกล้าว เขาพูดต่อไปว่า กำชับมันว่าถ้าหากมันไม่อ้าปากพูด ฉันจะเฉือนหูของมันอีกข้าง และจะเชือดทุกอย่างภายในร่างกายของมัน เขาไม่พูดเปล่า แต่พลิกมีดโบวี่ด้านคมเข้าไปจ่อยังคอหอยของไอ้เวียดกง สมุนคอมมิวนิสต์ผู้เคราะห์ร้าย พลางทำเสียงซูดซาดให้เกิดความน่าหวาดเสียวยิ่งขึ้น ล่ามหนุ่ม จึงยื่นหน้าเข้าไปตะคอกถามเจ้าเวียดกงที่กำลังถูกมัดเหมือนกับสัตว์ที่ปราศจากพิษสง ไอ้นั่นสะดุ้ง สายตาเหลือบขึ้นไปมองอาลีโออย่างหวาดบันพลั่นพรึง มันเอียงศีรษะไอ้ข้างที่ยังมีใบหูอยู่ให้ห่างจากรัศมีคมมีดของมีดโบวี่ ซึ่งกำลังทิ่มทิ่มตำตำอยู่รอบๆคอหอย จมูกและใบหูของมันยังสุดเสียว เจ้าเวียดกงเฉย ยิ่งสร้างโทสะให้แก่อาลีโอ เขากดคมมีดเข้าไปยังคอหอยของมัน พลางทำสีหน้าเอาจริงเอาจัง เจ้านั่นหน้าซีดเผือด มีเหงื่อท่วมตัว Son of the bitch ไอ้ชาติหมา หากมึงต้องการที่จะให้อวัยวะทุกส่วนหลุดออกมาเป็นชิ้นๆจากร่างกายของมึงแล้วล่ะก็ กูยินดีที่ไม่ขัดความประสงค์ของมึง เขาพูดคล้ายเสียงคำราม เล่นเอาเจ้าเวียดกงอ้าปากครวญคราง เมื่อล่ามแปลให้มันฟังจนจบ เลือดสดๆแดงเข้ม ยังย้อยเป็นทางจากรอยเชือดของใบหู มันเปื้อเปื้อนไปทั่วลำคอ ลงมาถึงไหล ไหลเลอะเทอะลงมาจนโชก แมลงวันหลายตัวบินมาตอมแผลกันแล้ว ใครๆที่เคยเข้าสู่สมรภูมินรกแห่งนี้ ย่อมเป็นผู้ที่รู้จักกันอย่างดีว่า แมลงวันพวกนี้มันหลายกาจขนาดไหน มันเป็นแมลงวันป่าที่กระหายเลือดผิดธรรมดา ซึ่งได้เห็นกันทั่วๆไปตามบ้าน เจ้าสัตว์มีปีกพวกนี้ พอได้กินข้าวเลือด มันก็ค่อยๆบินทยอยออกประเกาะตามตัว หู คอ และไหล่ สร้างความสยองจนหน้าสะอิดสะเอียน เจ้าเวียดกงได้แต่สะบัดศีรษะเล่าเล่า จะใช้มือปัดก็ถูกมัดเสียจนแน่น แทบขยับเขยื้อนไม่ได้ เป็นใบ้หรือไงไอ้ชาติชั่ว ล่ามเวียดนามใต้กระชากเสียงผลุสะบาด อาลีโอเดินปลาดเข้ามา สีหน้าเครียดถมึงทึง มีดโบวี่อันคมกริบแวววาวกระชับมั่นอยู่ในมือ เขาพร้อมที่จะลงหมายลงมือกับมันทันทีเมื่อประสาทสั่งการ ศัตรูแผ่นดินตาเหลือกลาน ข้าข้าข้าพูดแล้วใจเย็นๆอย่าเพิ่งทำอะไรข้าเลย ข้าจะบอกตามที่พวกท่านถามมา มันรีบพูดละล่ำละลัก แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็พลั่งพลูออกจากปากของมัน เจ้านั่นบอกถึงตำแหน่งที่ตั้งของขบวนการกองโจรเวียดกง จำนวนกำลังคน ชื่อรหัสเรียกขานในหมู่พวกเดียวกัน รวมทั้งสัญญาณบอกอื่นๆในระหว่างเส้นทางเมื่อพบกันในป่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเปิดเผยอีกว่ามีใครบ้างที่ร่วมรบกับพวกของมัน ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะ เดี๋ยวข้าแกล้งกันเลย มันพร่ำอ้อนวอนขอชีวิตอย่างน่าเวทนา หลังจากที่ได้ระบายข้อมูลทุกอย่างของมันจนหมดไส้หมดพุง อาลีโอหยิมอยู่ในหน้าด้วยความพอใจ เขาเหลือบไปมองร่างของไอ้โจรเวียดกง อีกคนหนึ่งซึ่งนอนแผ่หลาอยู่กับผืนที่เจิงนองไปด้วยเลือด หัวของมันถูกตัดออกวางไว้บนหน้าอก สีหน้ายังแสดงความหวาดกลัวสุดขีด นั่นคือเหตุซึ่งเกิดก่อนหน้านั้นประมาณสักยี่สิบนาที เจ้าเวียดกง ศัตรูแห่งแผ่นดินเวียดนามใต้ ที่กลายสภาพเป็นศพหัวขาดไปแล้ว ต้องถูกซักฟอกขู่เข็นอย่างทรมานแค่ไหน ทุกคนที่นั่นย่อมรู้ดีถึงสถานการณ์ยิ่งกว่าอีกว่า จะมีอะไรในไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ ได้เรื่องว่ายังไง อธิบายให้ฟังที ฉันคิดว่ามันคงกลัวตายเหมือนกัน อาลีโอ หันไปถามล่ามของเขา ล่ามหนุ่มแห่งเวียดนามใต้ ซึ่งแต่งกายด้วยเสื้อกางเกงสีดำ สะพายอาวุธครบ ทั้งปืนยาวและปืนพก เขาตอบอาลีโอว่าได้เรื่องเป็นที่พอใจแล้ว ยิ้มเครียดผุดที่มุมปาก ทันใด อาลีโอหันไปขยิบตาให้นักฆ่าเวียดนามใต้อีกคนหนึ่งในทีมล่าสังหารแปดคน ที่เขาเป็นผู้ควบคุม นักฆ่าเวียดนามใต้คนนั้นจึงเดินอ้อมไปข้างหลังของโจรป่าเวียดกง แล้วเหงือปืนยาวสุดเหยียด กระแทกส้นปืนลงบนคอต่อของมันอย่างผู้ชำนาญ เสียงลั่นของกระดูกดังกรอบ คอต่อหัก พร้อมกับการสิ้นลมหายใจในวาระสุดท้ายของชีวิตมัน นับว่าเป็นโชคของเจ้าโจรเวียดกง ที่ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป สมาชิกแห่งหน่วยล่าสังหารชาวเวียดนามใต้อีกคนหนึ่ง เอากระดาษเครื่องหมายตราเลขศูนย์สีขาวผืนสีดำ ชิ้นเล็กๆเข้าไปเหน็บไว้กับเชือกที่มัดข้อมือศพ เลขศูนย์คือเครื่องหมายประจำตัวของอาลีโอหนุ่มสเปน นักล่าสังหารจอมโหด มันเป็นเครื่องหมายแห่งการดับศูนย์ที่จะหยิบยื่นให้แก่พวกโจรเวียดกงโดยเฉพาะ ซึ่งไม่นานนักไอ้พวกเหล่ากองโจร ก็อาจจะเดินทางมาพบความตายอันน่าทุเรศของพวกมัน จะได้รู้กันเสียที ว่าการที่พวกมันเคยก่อกรรมทำเข็นไหวให้กับพวกชาวบ้านตาดำๆอย่างเจ็บปวดทรมานเพียงใด นั่นคือผลตอบแทนที่มันกำลังจะได้รับจากการกระทำของมัน จากนั้นอาลีโอ พร้อมด้วยนักฆ่าอีกแปดคน จึงพากันออกไปยังหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้น แล้วมุ่งหน้าตัดตรงเข้าไปยังป่าลึก อันเป็นที่ซึ่งพวกกองโจรเวียดกงซุ่มซ่อนอยู่ ตามคำบอกเล่าของเจ้าเวียดกงที่กลายเป็นผีไปแล้ว ทุกคนเคลื่อนที่ไปอย่างเงียบเชียบ สภาพแวดล้อมในดงดิบ จึงดูเงียบราวกับป่าช้า นานๆจะได้ยินเสียงนกหลองที่ห่างไกลออกไป นักล่าทั้งเก้าคน ต่างเคลื่อนกายฝ่าเถาวัลย์ลำเนาหมายอย่างระมัดระวัง อาวุธคู่มือถูกปลดเสพเตรียมพร้อม ทุกคน สวมหมวกหลุบปีก เป็นลักษณะการแต่งกายเช่นเดียวกับพวกโจรเวียดกง เพื่อสวมรอยให้มองคล้ายเป็นพวกเดียวกัน เมื่อดูกันผิวเผิน จะเห็นนักฆ่าทั้งเก้าคนนี้คือพวกหมู่กองโจรเวียดกงที่กำลังออกลาดตระเวน จึงเป็นการพรางความจริงที่ค่อนข้างจะได้ผล ไอ้น้องชายเอ๋ย เวลาเดินป่าเพื่อหาเหยื่อที่จะฆ่าใครสักคนหนึ่งหรือมากกว่านั้น จะเที่ยวเดินแบบทรงเดชโดยเกาะกันเป็นกลุ่มเป็นพวก ให้กระจายห่างๆไป อาลีโอ เคยสั่งเตือนให้ลูกน้องของเขาฟังอย่างนี้ ยังจัดส่งคนนำทางจำนวนสองคน เดินล่วงหน้าออกไป โดยทิ้งระยะห่างจากทีมล่าสังหาร ราวสองร้อยถึงสามร้อยเมตร เพื่อสังเกตความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงกันข้าม และเพื่อทำหน้าที่เป็นกองระวังหน้า ซึ่งพร้อมที่จะส่งสัญญาณแจ้งเหตุให้กับหน่วยได้ทันท่วงที เวลานั้น ตะวันกำลังอ่อนแสงลงตามลำดับ คนนำทางคนหนึ่ง รีบย้อนมาหาอาลีโอ หนุ่มล่าสังหารชาวเวียดนามผู้นี้เป็นชาวเขาโดยกำเนิด เป็นชาวเขาเผ่ามองทันยา ซึ่งเป็นเผ่าที่เหี้ยมเกรียมที่สุดบนที่ราบสูงของเวียดนาม พอเห็นพวกกำลังเคลื่อนที่ใกล้เข้ามา เขาก็ทำมือส่งสัญญาณให้รีบตามไป ทันใดนั้นอาลีโอ ได้ยินเสียงผิวปากเบาๆซึ่งฟังราวกับนกหลอง ดังออกมาจากแนวหมายใกล้ๆนั่นแสดงว่า ทีมล่าสังหาร ได้ก้าวเดินเข้ามาถึงเขตอย่างที่ที่คนนำทางอีกคนหนึ่งซุ่มซ่อนคอยอยู่ แต่ละคนต่างตระหนักใจว่า อะไรบางอย่างกำลังรอพวกเขาอยู่ข้างหน้า ไม่ใครก็ใครคงได้ลงนรกกันแน่อีกแล้ว ตะวันตกดินไปครู่ใหญ่ๆความมืดได้คืบคลานเข้ามาแทนที่ เสียงลิงเดไลกรีดหลองระงมขึ้น พอป่าลึกเริ่มมืดสนิทณเบื้องหน้าออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร เหล่านักล่าสังหารพลันสังเกตเห็นแสงไฟอ่อนๆผ่านพุ่มไม้มา แสงนั้นไหว ช้า และเร็วสลับกัน นั่นแสดงว่า มีคนก่อกองไฟ ทุกคนต่างพากันกระจายเข้าแอบซ่อนอยู่ตามหลังแนวไม้ คนนำทางที่ซุ่มคอยอยู่ก่อน ได้แฝงกายกับความมืดเข้ามารายงานต่ออาลีโอหัวหน้าทีม เขากระซิบบอกว่า ได้เฝ้ามองไอ้พวกโจรห้าร้อยเหล่านี้มาเกือบชั่วโมงเข้าแล้ว พวกมันมีทั้งหมดยี่สิบคน คนนำทางกระซิบบอกเป็นภาษาอังกฤษ จำนวนทั้งหมดของมัน ผมนับเอาจากพวกที่อยู่รอบๆกองไฟ เท่าที่สังเกตเห็นไอ้พวกห้าร้อยพวกนี้มันประมาทไปหน่อย ที่ไม่ได้วางยามไว้เลย ผมเลยถือโอกาสแอบฟังพวกมันคุยกันอย่างสะดวก ได้ความว่าแต่ละกลุ่มเป็นหัวหน้าหน่วยกองโจรเวียดกงจากถิ่นต่างๆมันนัดมาประชุมกันที่นี่คืนนี้ อาลีโอ เอื้อมมือเข้าตบบ่าลูกน้อง อยู่ทำงานดีมากดองงัก เขากล่าวชมลูกน้องของเขาที่ชื่อดองงักอย่างจริงใจ พวกนี้ต่างอุตส่าห์นัดมาประชุมกันถึงกลางป่าดงพงพี ระยะทางลึกจากถนนใหญ่ ซึ่งไกลจากผู้ที่จะสัญจรไปมา ระยะทางอย่างน้อยๆก็กะ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรขึ้นไป พวกมันพากันมั่นใจว่าณที่แห่งนี้ปลอดภัยด้วยประการทั้งปวง จะไม่มีหน่วยลาดตระเวนใดๆหรือกองทหารอเมริกันมาแผ่วพานอย่างเด็ดขาด พวกนี้จึงตั้งอยู่ในความประมาท ขาดการระแวดระวัง พากันหุงข้าวทำอาหาร สู่กินกันตามสบาย และแม้กระทั่งเวรยามก็ไม่ได้จัดวางเอาไว้ อาลีโอ กระซิบสั่งลูกน้องให้เตรียมพร้อม และแยกกันเข้าประจำที่ ทุกคนได้ลายหลอมรอบๆที่ตั้งกลางป่าของพวกมันไว้ ต่างคนปฏิบัติงานโดยปราศจากซุ้มเสียงใดๆทั้งสิ้น หนุ่มเพชฌฆาตเลือดสเปน พร้อมด้วยลูกน้อง พากันย่องกลิบเข้าสู่รัศมีสังหาร และเพียงชั่วไม่เกินห้านาที พวกเวียดกงที่กองไฟอยู่ ก็ถูกหลอมอยู่ในเขตสังหารของเหล่าเพชฌฆาต ถึงแม้จะมีจำนวนเพียงเก้า ทว่าทุกคน ต่างล้วนมีฝีมือเยี่ยมยอด อีกสักครู่เดียว คงได้เห็นกัน จบตอนที่หนึ่งซึ่งมีชื่อตอนว่าเพชฌฆาตจากนรก ในเรื่องต้องฆ่า จากผลงานปลายปากกาของมนตรีสุริยนต์แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ